ไม่สุกอะ
อุ้ย
เอาไหม
ไม่เอา
เหตุขนส่งนะคะที่เมียนมาเนาะหรือว่าเชียงตุงนั่นเองนะคะเราสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราในช่องของน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะมาเดินห้างนะคะมาชมว่าห้างเขามีอะไรให้กินเนาะคือตอนนี้ตอนกลางวันนะคะก็หิวข้าวนะคะก็เลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาเดินห้างกันนะคะมาหาซื้ออะไรในห้างดูนะคะว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเนาะเหมือนเมื่อก่อนไหมที่เรามา
ค่ะ ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะคือมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเลยนะคะคือยังเขาเรียกว่ายังไม่เข้าที่หรือว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ ที่ใช่ใช่น่าจะใช่
แต่ว่าร้าน มาร์เก็ตอะเซเว่นมาร์เก็ตอะ
ไปดูมาเก็ต
ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ
ใช่
ค่ะ เนี่ยงั้นเราไปดูเนาะว่ามีอาหารอะไรกินเนาะ
ใช่เมื่อก่อนเขาจะมีผังนี้เนาะ
ไป ค่ะ อาหารพม่าหรือเปล่ามีนี่แต่ละร้านนะคะก็จะมีกับข้าวมีเหมือนข้าวซอยเลยเนาะ
ใช่
ร้านนะคะก็ยัง อุ้ยนี่นี่หอมหนุ่มก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเปล่า
ข้าวซอยเอง
มีไหมมีไหม อะไรข้าวซอยอะไร
ข้าวซอย
น้ำเงี้ยวเหรอ
อุ้ยเขามีหม้อด้วย
น้ำเงี้ยวนะ
มีเออน้ำเงี้ยวแล้วก็ น้ำจืดอันนี้เป็นอะไรอ่ะน้ำตกสีเลือดอันนี้ไม่เคยกินนะเนี่ยไม่รู้จักเลยน้ำตกสีเลือด
อันนี้เป็นอะไรนะกินอยู่ ลองตรงนี้ไหม
เฮ้ยเราไม่ไหม
ลองตรงนี้ไหม ไปดูนะคะ นี่เป็นร้านอาหารนะคะนี่เรามาร้านอาหารนะคะในห้างนะคะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าเมนูมีอะไรบ้างแต่ไม่มีภาษาไทยเลยนะ
อืม ใช่ภาษาพม่าหมดเลย
น้องหนุ่มเมื่อกี้บอกว่าอยากกินอะไรนะ ทำมิ้งจอรู้แต่อย่างนี้ทำมิ้งจอข้าวคั่วข้าวผัดนะ
เออ อันนี้จอ
น้องหอมหนุ่มจะกินอะไรผัดซิวก็มี
ผัดซีอิ๊วคืออะไร
ซันเปียจอยะ
อ๋อสันเปียจ๋ออะเออสันเปียจ๋อ
ซันเปียจอเออ
เออผัดซีอิ๊วเหรอ
ไม่ใช่
แล้วก็
มีเยอะแยะเลยเนาะเมนูเขา
ใช่
เราต้องลองชิมดูก่อนไม่มีละอะไรน้องหอมหนุ่มเด้อ
เจ๊กินอะไร
ผัดซิวก็ได้เนาะ
ผัดซีอิ๊วอะ
ลองดูเนาะ
เดี๋ยวนะ อ่ะต้องให้เขาดูอะถ้าผัดซีอิ๊ว
อู้เอาใช่เหมือนเจ้าตังนองนะเป็นซ่าอาสังอาหวานไว้กันนะ
เอ่อมันเจ้านั่นนะ
อืม
ไปตรงนานนี้จ้ะ ไปตรงไหนอะไปตรงนอกนะ อ่ะ
เราไม่ค่อยชินกับอาหารพม่าเท่าไหร่นะคะอาจจะกินผัดซีอิ๊วเนาะผัดซีอิ๊วนี่เป็นเจตาเวตาบัดเนาะ
ใช่ ไปเลยเจ็ดเจ็ดตาเหรอเวตาเหรอ
อ๋อเวตาดิยาด่ะอ๋อ
มุกอะไรกันกันเลย
เอาเนื้อหมูเนาะ
เออ
อันนี้เปิดห้อง ซานเปียจอก็คือ
เออ สันเปียจ่อข้าวซอยล่ะ
เขาซอยล่ะไทยไทยอะเป็นของไทยอะ
ข้าวซอยอาเปีย เออยุตยาข้าวซอยล่ะเออยุตยาข้าวซอยเป็นของไทย
อ๋อ เยอะ เป็นของไทยเนาะ
เอาต่อไปไปเรา วันนี้สามถึงห้า
สามเฮงหายอะอ๋อก็พอได้อยู่
อ่ะได้
สามเฮงหาโอ้เอาซัง เอาพระ
ไม่ใช่จุดครับ
ข้าวอะไรเอาเส้นหรือว่าอะไร
อืม เอาเส้นเนาะ
มาม่าจ่อก็มี
มาม่าจอกก็มี
อยู่อยู่เมื่อกี้อยู่ในห้างกินมาม่า
นี่ไงเมื่อกี้ราดหน้าหรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆราดหน้าหรือเปล่าอ่ะ
มันเป็นย่างเตยๆนะเตงชอบไหมอะ
อันนี้อันนี้ราดหน้าเหรอ
รัดหน้าหรอก <laughs> ก็จะ
ราดหน้าเหรอ อ๋อตามตามมาอยู่ปุ๊บ อืม อืมเอาแบบที่ดิอันนี้เป็นอะไรอ่ะข้าวซอยจอ
อันนี้ข้าวซอยจอ
จอเออ เอา
อันนี้เนาะสี่เจ็ด
สิเจ็ด สิเจ็ดข้าวซอย
สี่เจ็ดอ๋อสี่เจ็ดในข้าวซอยก็อร่อยนะน่าจะอร่อยนะลองนี้ก็ได้
เออลองดูนี้ไหม ลองนี้เนาะ
ใช่เราจะได้เปลี่ยนนั้นชิมดูไง
อ๋ออ๋ออันนี้เออ
ตะป้อยไปแล้วเลย
ต่อไปเป็นอะไร
<laughs> ต้องถามราคาก่อนนะเรา
ทำไมอ่ะ
สองเฮงฮะ
สองยังหาเออ
เอาทั้งนองหนึ่งถูกกว่าได้
แวดแวด แวดตายอยู่ไหม
ဝက်သားနဲ့နော်စီချက်ခေါက်တဲ့သား
อืมอุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
อันนี้อันหนึ่งสี่ปากสี่ร้อยจัด
เอาอยู่ไหม สิบร้อยจัด
ใช่ไหมอันหนึ่งสี่ร้อยจัดนะ
ชิ้นหนึ่งหนึ่งร้อยจัด
ชิ้นหนึ่งสี่ร้อยจัด
โอ้ยกินน่ะ
เรามาชิมดูเนาะ
กรอบมากเลยเจ๊เนาะ
แต่นี่มีกุ้งด้วยนะนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่กุ้งอ่ะปินเดซาคือของทะเลอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าจะเป็นผัดทะเลเนาะ
ใช่ใช่ปินเดซา
มียำเพียวยำตกยำเต็กกันเนาะ ลองแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
ลองชิมอยู่นูไก่ทอดก็มี เฮ้ยถ้าเราเอ้ยเราไม่รู้ภาษาพม่าใช่ไหมน้องน้องหอมหนุ่มจะมีวิธีการใช้ยังไงใช้ภาษาร่างกาย
อ๋อ กระตักกระตัก
กระตักกระตักไก่ย่างปลูกเก่า
กดเขา
ไก่ย่างถูกเผาอย่างเนี้ย
ผักอะไรเงี้ย
ใช่ที่เนี่ยเมื่อก่อนเรามาถ่ายเนี่ยมันเป็น ขายผลไม้หรือว่าของสดผักสดอะไรต่างๆนะคะตรงนี้แต่ว่าเขามาเปลี่ยนขายเป็นคล้ายๆกับร้านอาหารโซนนี้หมดเลยนะเป็นร้านอาหารเนาะข้างข้างๆนี่เป็นร้านอาหารหมดเลยจะไม่มีผักสดหรือผลไม้แล้วไม่รู้ว่าเขาย้ายไปขายที่ไหนเนาะ
ผัก
นะคะนี่หรือเปล่าที่เครื่องบินอะ ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ใช่
อืม
เราต้องเดินไปนิดหน่อย
โอเค
อันนี้ทำมาห้างเลย ดูอ่านไทยไหมนะ
มามาชิมดูนะ อันนี้ สมูสานะคะ ของเมียนมา เป็นของชอบเลยนะไหนก็ชอบนะ
อร่อย
อืมมันจะแบบรสชาติมันเข้ากันดีเนาะ
อืม
มันจะมีเครื่องเทศของเขาอะอร่อย รสชาติก็จะเค็มนำนะคะกรอบแล้วก็หอมเครื่องเทศ เวลาจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วจะอร่อย ถ้าเกิดไม่จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยไม่อร่อยนะ มันต้องมีน้ำจิ้มข้างในมันจะเป็นมันฝรั่งนะ แล้วก็เอามาผัดแล้วก็มาใส่ มาใส่ห่อแล้วก็ทอด
อืมอ๋อเป็นเป็นเป็นป้ายป้าย
หืม
เหมือนข้าวอะ ข้าวพม่าอย่างนี้เลย
ไม่รู้ว่าเขาทำสดๆหรือเปล่าเนาะน่าจะทำสดนะ
สดค่ะ
ถ้าไม่สดไม่อร่อยนะพอคิดว่ามันต้องกินร้อนๆ
ค่ะ ถ้าจะทำสดๆไหม อ๋อโอเค
อืม เหมือนที่พี่ไปกินที่ไหนไม่รู้ว่าที่เป็นอาหารอาหารพม่าเนี่ยจะไปกินข้าวผัดนะ เป็นของพม่าเนี่ยแต่ก็ยังไงเขาผัดไว้อะมันไม่อร่อยไงเขาต้องผัดสดๆดูอันนี้เขาไว้ไว้ไว้กินกับอะไรอ่ะมีทุกโต๊ะเลยเนาะ
ใช่ อ่า ถ้ารู้โต๊ะเลยอะ
น้ำอ้อยนะเนี่ยอันนี้เป็นก้อนน้ำอ้อยสดเนาะ
เราต้องถามเขารู้ว่า
ใช่เขากินกับอะไรเนาะ
ยังไง อืม
แล้วเขามีน้ำไหม้เอาน้ำร้อนนะคือ
ไม่รู้
ชาวพม่าเนี่ยเขาจะชอบมากเลยกินน้ำชาแบบเนี้ย ชอบมากนะคะ แล้วอันนี้เขากินกับอะไรมันเป็นน้ำอ้อยลองดูนะคะว่าเขากินอะไรเดี๋ยวถามเขาดูนะ จะบอกว่ากินกับข้าว เอ้ยน้องผมต้องพกข้าวมาแล้วกินกับข้าว
ใช่ที่เขากิน น่าจะใส่อะไรอย่างอื่นเนาะไม่รู้เหมือนกันอืม
ไม่แน่ใจอ่ะหรือแทนน้ำตาลหรือเปล่า
เออเนาะ
แทนน้ำตาลหรือเปล่าเนี่ยไม่
น่าจะใช่
<laughs> น้ำตาลไม่ใช้ไงก็ใช้น้ำอ้อยแทนน้องหอมนมสั่งก่อนได้เอ้ยสั่งทีหลัง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออก่อนหลัง ลายก่อน
ได้ก่อน
พิเศษ
ได้ยังไงเนี่ย
โอ้เขามีลูกชิ้นโอ้ย มีลูกชิ้นให้ด้วยเจ๊
เหมือนคล้ายๆกับยำก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ยำก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมน้ำลูกชิ้น
เป็นไง นี่มันจื้อ <laughs> ไปเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
มันซุปไก่หรือเปล่า
เนาะ อันนี้เป็นเนี่ยยำ
แต่ลูกชิ้นเขาลูกเล็กอร่อยนะลูกชิ้นอร่อย คล้ายๆกับยำ
เขาเรียกว่ายำอะไรเนี่ย
เส้นบะหมี่อ่ะบะหมี่ตกอ่ะ
อ๋อ
ยำแห้งอ่ะ อร่อยไหม ศูนย์นึงกัน
พริกเผ็ดมากเขายำมาให้แล้วอะ
อ๋อ
พริกเผ็ด
พริกเผ็ดเหรอ
ต้องเอาอ้อยใส่ไหม
<laughs> ไม่มีเครื่องปรุงเนาะ
ใช่ไม่มีเครื่องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะ แปลกจังเลยอะ
คือมันแผดซีมันต้องมีสิ
อ๋อ
นี่ไงเครื่องปรุงของเขา
<laughs>
<laughs> น้ำอ้อยหรือเอ้ยละลายยังไงน้องหอมจะใช้ละลายยังไง
เออ ในนี้ก็มาใส่อย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> คิดคิดว่าจะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็นะ
ขอ เดี๋ยวลองชิมดูเอ้ยเขามีอันกรอบๆให้อันเนี้ย
<laughs> อืมก๋วยเตี๋ยวกรอบไงเขานำไปทอด ทำไมทำหน้าแบบนั้น รสชาติยังไง
น่าก็อร่อยอยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ
ใช้ได้อยู่
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
มันคล้ายๆเหมือน
มีกรอบ
ยำอืมยำของ
ยำมีกรอบอะไรต่างๆเนาะ
อ่าใช่ ครั้งแรกเลยนะเรามากินที่เนี่ย
ใช่ครั้งแรกเลยไปชิมเหมือนเรามาชิมอาหารพม่าครั้งแรกนะ
ใช่ ลองชิมดู
มีสักคำ
อ๋อถ้าเป็นข้าวซอยจางอ่ะเขาจะมีเครื่องปรุงให้อ่ะข้าวซอยจางอ่ะ
อืมข้าวซอยจังอืมก็ใช้ได้อยู่แต่ต้อง
ข้าวซอยจาง ใช้ได้อร่อย
เดี๋ยวต้องใส่ ถ้าชอบน้ำตาลนะพี่ว่าใส่น้ำตาลนิดนึงอร่อย รสชาติมันก็จะเหมือนยำ
ยำ
ยำหมี่ เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ยำก๋วยเตี๋ยวแห้งบะหมี่แห้งอ่ะ น่ากินมากขออนุญาตถ่ายนะ นี่
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
น้ำซุปต่างกันเลยน้ำซุปเหมือนกัน
เอ้ยอันอันนี้อันนี้อะไรเออ
เฮ้ยไม่
มะ ป่าใส่ทั้งประเทศเลย
ป่าเท่แหละ ป่าเท่แหละ
ประเทศเลย
ထညက်လေ
เทงเงียด
ป่าเท่แหละเออไม่เท่ละ
မ ထဲဘူးလေ ဟို ကထမင်းစားပြီးအချိုတဲတာဟာ ရင်လေးနဲ့တောက်တာလေ
ประเทศมูล่ะอ๋อ เผ็ด
เอาเอาใส่ในเนี้ย
อ๋อ
อืม
เอาใส่
ให้มา
မထဲဘူးမထဲဘူးမဟိုလေဒါပေမဲ့အချိုဒီတိုင်းစားလို့ရတယ်
โอ้กินเปล่าๆเลยอ่ะ
กินเปล่าๆเลยเวลาเผ็ดใช่ไหม
ဒီတိုင်းစားလို့ရတယ်
เวลาเราเผ็ดๆเราก็กินใช่ไหมอ๋อเหมือนรสเผ็ดอะเนาะ
อ่าอ่าอ่า เพราะเราถ้าเรากินข้าวเสร็จแล้วเรากินเนี้ย
သူများနေ ထမင်းစားပြီးလို့ရှိရင်လေ နည်းနည်းရေနွေးတောက်ရင်လည်းဒါကိုတိုင်းတက်စား
อ๋อ
อ๋อเออนี่เวลาเรา
อ๋อ
အချို တဲတာလေ
กินกับ
กินน้ำชา
ซอสน้ำเออน้ำซ้ายก่อนนี่กินจ้อมเลยว่าอืม
ซดน้ำชา อ๋อมันจะอร่อยใช่ไหมน้ำชามันจะอร่อยใช่ไหม
น่าจะใช่ต้องลองอ่ะ
<laughs> เออต้องลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าเราไม่เคย
ต้องลอง
ไม่เคยได้
อ่า
สัมผัสหรือว่าทานอาหารของเมียนมาแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าส่วนมากเราจะแบบกินอาหารไทยอันนี้อย่างเช่นผัดซีอิ๊ว <laughs> เนาะ
โอ้น่ากินน่าลอง
เพราะว่ารสชาติมันต่างกันไงรสชาติของเมียนมากับรสชาติอ่าจากประเทศไทยหรือว่ารสชาติของของเราเนี่ย
อ่า อ่า
อาหารของเราพื้นเมืองของเราเนี่ยคล้ายๆกับประเทศไทยมากที่สุดนะอาหารรสชาติมันเนี่ยเราก็เลยกินได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาหารของเมียนมาที่เครื่องเทศมันจะเยอะไง
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเราไปกินคล้ายๆกับราดแกงอะไรเนี่ยข้าวราดแกงต่างๆเนี่ยจะมีเครื่องเทศเยอะมากเลย
อืม
อย่างเช่นแกงอ่องแกงอะไรเนี่ย อืม ลองมากินดูนะคะว่าน่าจะอร่อยไหมลองชิมดูดิ ไม่ไข่ไม่สุกอ่ะ
อุ้ย
เอาไหม
<laughs> ไม่เอา
พี่ก็ยังกินไม่เป็นนะเนี่ย
เมื่อกี้ลืมบอกเขาหน่อยเราไม่รู้ว่าจะมีไข่ด้วยไง
เอาสุกๆได้ไหม
<laughs>
ปะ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 อ่าแย่ คืนได้ไหม อันนี้เขาไม่มีเครื่องปรุงอะไรเนาะ
<laughs> ใช่ไม่มีเครื่องปรุงให้เราเลยอ่ะ
ไม่มีเครื่องปรุงเลยอ่ะที่จริงมันต้องมีพริกอะไรนะ เนี่ยเขาจะกินแบบนี้นะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไร
นี่แหละเครื่องปรุงของเขาเนี่ยมีพริกมีอะไรเนี่ย
อ๋อ น้ำซุปรสชาติต่างกันไหม
อันเดียวกัน
อ๋อ
ลองชิมดูก่อน อืม หอมหอมเหมือนผัดซีอิ๊วนะ
อ๋อ
มันก็คือผัดซีอิ๊วน่ะแล้วกินกับนี้ด้วย
อ๋อ
มันจะแก้เลี่ยนไง
อ๋อ
อืมเนื้อหมู ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อย อืมกินด้วย กินด้วย เยอะๆเลย ใส่ถั่วใส่หลอกกระหล่ำ แล้วก็กินอย่างเงี้ย
เอาร้อนไว้
อืม
อืมอร่อยเนาะอร่อย
อืม ได้อยู่
อร่อยอร่อย
คือมันนึกได้นะคะเพราะว่าผัดซีอิ๊วที่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะผัดใส่ไข่เนาะ
อืม
แต่นี่ไข่เขาจะ มาข้างนอกนะ
ลอง
<laughs> นี่ไงทำไข่ดาวแทนเลย <laughs> เออแปลกดีนะ <laughs> ไข่เขาจะไม่ใส่ในนี้นะ
อืม
เราจะทอดไข่ไข่ให้ กินไม่เป็นในไข่ไม่สุกเนี่ย
อ่ะพี่ไม้จะลองดูนะคะทุกคน
มาแล้วไม่ลองไม่รู้กดไม่ออกอ่ะ
เอา
อ๋อต้องกด
<laughs>
น้ำชา
อ๋อน้ำชา
กินแล้วจะนอนหลับไหม
ฮะ ต้องกินกับนี้ด้วย
น้ำชาที่นี่หอมมากเลยนะ เขาบอกว่าให้กินกับน้ำชา น้ำชานะคะก็กินยังไงก็ไม่รู้ ขอชิมนิดนึง นี่ปะ อย่างนี้หรือเปล่า อร่อย หวาน
หวานไปเลยด้วย
<laughs> ใช่เวลาเรากินเผ็ดๆเนี่ยแก้เผ็ดได้เนาะกับน้ำชากับไอ้น้ำตาลน้ำอ้อยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าไม่เคยกินนะ น้ำชานี่หอมมากเลยอะ ชิมไม่ชิมเหรอ จะได้รู้ไงรสชาติเขาเป็นไง
อืม ดูซิ
อืม ชิมนี้ก็ได้ อ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
สามบาทคือสามบาทเนาะ
ลำบาก
น้ำขวดนี้ประมาณสามบาท
เออถ้าขวดใหญ่ห้าบาทไงใช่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 
อ่า เรากินไปทั้งหมดนี้ตกเท่าไหร่
เออเจ็ด
เจ็ด
พัน
พัน แปดร้อย
แปดร้อยจาร์ด ไม่ถึงหนึ่งร้อย
เจ็ดพันแปดร้อยจานนะคะยังไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อย
บอกข้างๆเซนบวกไม่ได้
<laughs> ไป